เอ้ยเสียชื่อ
อย่ากดดันค่ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ยนี่เขาผู้หญิงนะเว้ย
นี่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว
จริงป่ะ
เออเอ๋มณีรัตน์ผมชอบตั้งแต่เด็กแล้ว
อย่าใช้คำว่าตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กแล้ว
หมายความว่าไงมันอยู่ในใจมาตลอด
ตั้งแต่เพื่อนสนิทผมชอบตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว
โอ้ยชอบเลย ชอบอะไรตรงไหนของเขา
พี่เต๋อพี่เต๋อมีผู้ชายจีบแล้วอะ
เขายังไม่ทันจีบเลย
เขาเป็นคนที่หน้าคมมาก
หน้าคมมาก
เมื่อกี้ผมมองอยู่ฝั่งตรงข้าม
เออ
ขาเขาสวยมาก
นี่ เป็นไงเป็นผู้หญิงแก้มแดงแล้วแดงแล้ว
ตรงตรงเลยดีกว่า
เออ
ใครแพ้โดนหอมแก้ม
เออ เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนิกกี้
ฮะ
ไอ้แจ็คดูไว้ดูไว้
ไม่มันมันเหมือนผู้ชายบ้ากามอะ
พร้อมนะ
ฮะ
จำไม่มีวันลืมเลยครับพร้อมซุปตาสองท่านนี้กับซุปตาหน้าสลับคือใครภาพมา
ง่ายง่าย
ใครกับใครครับเร็วครับเดี๋ยวหมดเวลา
พี่ก๊อฟเบญจพลค่ะ
กับ
ใครวะ ใครอะ
หมดเวลา
ง่ายมากง่ายมาก
นิกกี้สามารถตอบได้
ผมตอบเลยง่ายมาก
ว่า
ข้อนี้ง่ายมากก้อยรัชวินไง
ก้อยรัชวินกับ
ก๊อฟเบญจพลไง
กรรมการว่าไงครับ ถูกต้อง แน่นอนครับครั้งแรกในรายการของเราที่จะมีการหอมแก้มกันเกิดขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูว่าซีนหอมแก้มเนี่ยมันเป็นซีนน่าดูแต่มันมีซีนน่าดูกว่า
ดูก่อนแล้วกัน
ไม่คือหอมแก้มในมุมกล้องได้แต่จูบปากไม่ได้เลยนะจูบปากมันต้องเห็นเลย
อ๋อนี่เขาเป็นผู้กำกับเขารู้ดิ
เออใช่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 
รู้ว่าอะไรยังไง
คนทางบ้านก็บอกว่าเออดูหนังดูละครอะไรมาเยอะแยะเลยไม่เคยเห็นเลยว่าไอ้ตอนหลบซ่อนกันมุมกล้องเนี่ยเป็นยังไงบ้างเอาคุณเต๋อมากำกับหน่อยดิเอาไงเอาไงสมมติว่า อันนี้
ให้เลือกก่อนว่าเอาเอาสวรรค์หรือนรกก่อน
สวรรค์ก่อน
จะจูบหรือจะหอมก่อน
เอา เอานี่แหละเอาจูบก่อนเพราะว่าอะไรที่แย่ๆเอาให้มันผ่านไปก่อนอ๋อของดีๆเนี่ยเก็บไว้ที่หลัง
ได้
แต่บางทีเนี่ยคุณเล่นเนี่ยคุณอาจจะลงไม่ได้เพราะต้องดูผู้กำกับอ่ะพี่เล่นผู้กำกับเล่นเขาดูก่อน
สมมติว่าสมมติว่าเดี๋ยวก่อนนะ
เล่นให้น้องดู
ดูอะไร
ให้เลือกจะให้จูบหรือเลียหน้า
เดี๋ยวสุดท้ายทำไมมาลงที่กูเนี่ย